สวัสดีครับกระผมนายปัญจพลบุราลมตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาในคลิปนี้นะครับจะเป็นการบอกเล่าแรงบันดาลใจที่นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับเป็นคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยที่รับผิดชอบรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับโดยในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการบอกเล่านะครับที่มาและก็แรงบันดาลใจที่นำมาใช้ในการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้นะครับโดยจะมีประเด็นในการนำเสนอเนี่ยสามประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกนะครับก็จะเป็นการพูดถึงประเด็นท้าทายที่ผมได้ทำข้อตกลงกับผู้อำนวยการโรงเรียนและก็ได้มีการนำไปปฏิบัติและรายงานผลการปฏิบัติการแล้วเรียบร้อยนะครับประเด็นที่สองนะครับจะเป็นการนำเอาผลที่ได้จากการทำประเด็นท้าทายนะครับมาขยายผลต่อนะครับและประเด็นที่สามก็คือนำมาสู่การออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องนิทานเวตาลทั้งหมดนะครับทั้งสามประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรายละเอียดในแต่ละประเด็นนะครับเริ่มที่ประเด็นแรกนะครับก็คือจะเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาตนเองนะครับที่ได้ทำข้อตกลงกับผู้อำนวยการโรงเรียนโดยประเด็นท้าทายที่ผมเลือกทำนะครับก็คือในวรรณคดีในระดับชั้นม.ปลายเนี่ยมีหลายเรื่องมากๆนะครับที่มีคำศัพท์เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า เป็นคำศัพท์ยากนะครับถ้าผู้เรียนไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในเรื่องของคำศัพท์ก็จะทำให้การเรียนรู้วรรณคดีในเรื่องนั้นๆนะครับมีอุปสรรคดังนั้นนะครับผมเห็นมองเห็นปัญหาในข้อนี้นะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรดีนะที่จะแก้ไขปัญหาการไม่รู้คำศัพท์ของนักเรียนเพื่อที่จะทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับวรรณคดีของนักเรียนนั้นนะครับมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นซึ่งผมนะครับก็ได้นำเอารูปแบบการเรียนรู้คำศัพท์นะครับมาเป็นตัวช่วยที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้วรรณคดีได้เข้าใจแล้วก็อย่างแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นนำมาใช้นะครับในการเรียนวรรณคดีเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายซึ่งเป็นวรรณคดีที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับจัดให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าได้เรียนดังนั้นการนำเอารูปแบบการเรียนรู้คำศัพท์เนี่ยคุณครูก็เลยมีความคิดว่าน่าจะทำให้นักเรียนเข้าใจในการศึกษาเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายเนี่ยอย่างแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นนะครับโดยรูปแบบการเรียนรู้คำศัพท์นะครับขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะครับเพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์ก่อนก่อนที่จะเข้าไปศึกษาในวรรณคดีเรื่องนั้นๆนะครับโดยจะมีขั้นตอนทั้งหมดนะครับห้าขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบความรู้เดิมอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบความรู้ก่อนเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์นะครับซึ่งคำศัพท์เนี่ยก็จะ นำมาจากวรรณคดีเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนั่นเองนะครับเมื่อตรวจสอบความรู้เดิมเกี่ยวกับคำศัพท์แล้วนะครับก็จะไปสู่ขั้นที่สองก็คือเป็นขั้นขยายความคิดแล้วก็เป็นการคาดเดาความหมายของคำศัพท์อ่าอันนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้มีการเชื่อมโยงความรู้เดิมของเด็กในคำศัพท์เรื่องนั้นๆแล้วนะครับก็จะมีการ ขยายความคิดนะครับเพื่อที่จะให้เด็กได้ลองคาดเดาความหมายของคำศัพท์ใหม่ๆนะครับและเข้าสู่ขั้นที่สามนะครับขั้นที่สามเนี่ยจะเป็นการสำรวจความหมายของคำศัพท์นะครับโดยเชื่อมโยงกับคำอื่นๆอันนี้ก็จะเป็นการขยายวงความรู้ของคำศัพท์ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อนักเรียนมีคลังคำศัพท์มากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่ก็คือเป็นการอ่านและก็ศึกษาคำศัพท์จากเนื้อเรื่องอันนี้ก็จะเป็นการตะลุยนะครับในตัวบทของเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนะครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการประเมินผลและก็ทดสอบหลังเรียนนะครับเพื่อเป็นการวัดและก็ประเมินผลว่านักเรียนเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจในการเรียนรู้วรรณคดีเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายมากน้อยเพียงใดซึ่งผลปรากฏว่าก็เป็นที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่านักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าภาคเรียนที่หนึ่งนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนสี่ห้องเรียนซึ่งเป็นจำนวนที่คุณครูสอนนะครับรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคนเนี่ยพบว่ามากกว่าร้อยละแปดสิบเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ในการเรียนวรรณคดีเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายสูงขึ้นนะครับดังนั้นนะครับจึงทำให้เห็นว่าอ้อประเด็นท้าทายเนี่ยที่เราเลือกที่จะแก้ไขการเรียนรู้วรรณคดีเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายเมื่อผลลัพธ์ออกมาในรูปแบบที่น่าพึงพอใจแล้วนะครับคุณครูก็เลยมองข้ามช็อตต่อไปว่าอุ๊ยเราเนี่ยไม่ได้สอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเพียงระดับเดียวแต่ว่าเรายังมีการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ด้วยซึ่งในระดับชั้นม สี่เนี่ยก็มีวรรณคดีเนี่ยหลายเรื่องเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีบางเรื่องเนี่ยที่อาจจะมีคำศัพท์ซึ่งอาจจะไม่ได้ยากมากนักนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับอันนี้ก็คือหลายๆภาคเรียนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้วรรณคดีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เนี่ยก็ค่อนข้างมีหลายเรื่องที่นักเรียนยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์คุณครูก็เลยคิดว่าน่าจะลองเอารูปแบบการเรียนรู้คำศัพท์เนี่ยมาปรับใช้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ลองดูบ้างจึงนำมาสู่ประเด็นที่สองนะครับ ก็คือเป็นการขยายผลประเด็นท้าทายประเด็นท้าทายเนี่ยนะครับเราได้ทดลองนะครับกับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าตอนนี้เนี่ยนะครับเราได้ผลลัพธ์ที่เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับก็เลยจะขยายผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยนะครับมาสู่ห้องเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับก็คือเราก็ยังเอารูปแบบการเรียนรู้คำศัพท์เนี่ยของระดับชั้นม ห้าที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้เรื่องลิลิตตะเลงพ่ายใช่ไหมครับผลลัพธ์เนี่ยเป็นที่น่าพอใจตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับก็เลยนำมาใช้กับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ลองดูบ้างนะครับโดยเลือกเอาเรื่องนิทานเวตาลนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนิทานร้อยแก้วนะครับแต่ว่าก็จะมีบางช่วงบางตอนนะครับที่อาจจะต้องใช้ภาษาเนี่ยในการวิเคราะห์นะครับเนื้อเรื่องนะคะรวมไปถึงการวิเคราะห์คุณค่าซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการเรียนวรรณคดีเรื่องนี้นะครับคุณครูคิดว่าการนำเอา รูปแบบการเรียนรู้คำศัพท์เนี่ยน่าจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยนะครับมีความสามารถในการที่จะไปวิเคราะห์ข้อคิดที่ได้รับจากนิทานเวตาลเนี่ยเพิ่มมากขึ้น จึงนำมาสู่ประเด็นสุดท้ายนะครับ ประเด็นที่สามก็คือการนำสิ่งที่ได้นะครับมาออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นิทานเวตาลนะครับ สรุปแล้วก็คือทำให้เราได้แรงบันดาลใจในการที่เราจะจัดกิจกรรมการเรียนรู้นี้นะครับ โดยเริ่มจากประเด็นท้าทายก่อนนะครับที่จัดการเรียนรู้นะครับเรื่องลิงตะเลงพ่ายในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าปรากฏว่าได้ผลลัพธ์ที่เป็นที่น่าพอใจ และประเด็นต่อมานะครับประเด็นที่สองก็คือนำเอาผลลัพธ์ที่ได้จากระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเนี่ยมาทดลองใช้กับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โดยเลือกวรรณคดีเรื่องนิทานเวตาลขึ้นมานะครับจึงนำมาสู่แรงบันดาลใจทำให้เราได้ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้นะครับเรื่องนิทานเวตาลโดยนะครับเราก็ได้ออกแบบนะครับให้สอดคล้องนะครับกับตัวชี้วัดนะครับทั้งแปดตัวชี้วัดนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่การจัดกิจกรรมเนี่ยสามารถเข้าถึงผู้เรียนทุกๆคนนะครับผู้เรียนมีการเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตนเองนะครับแล้วก็มีการกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้นะครับมีการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญด้านต่างๆนะครับแล้วก็มีการสะท้อนกลับเพื่อที่จะปรับปรุงการเรียนรู้นะครับรวมไปถึงพัฒนาบรรยากาศในชั้นเรียนและทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้ต่อยอดการเรียนรู้โดยเราได้คำนึงถึงแปดตัวชี้วัดนี้นะครับในการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ในเรื่องนิทานเวตาลนะครับโดยนิทานเวตาลเนี่ยนะครับเราก็จะแบ่งช่วงนะครับก็คือแบ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับส่วนแรกก็จะเป็นการให้ความรู้นะครับเบื้องต้นเกี่ยวกับนิทานเวตาลนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นการศึกษาเนื้อเรื่องนะครับเข้าไปวิเคราะห์ตัวบทเข้าไปวิเคราะห์เนื้อหานะครับของนิทานเรื่องเวตาลนะครับและสุดท้ายก็คือจะเป็นการไปวิเคราะห์คุณค่าและก็ข้อคิดของนิทานเวตาลนะครับซึ่งส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่คุณครูเนี่ยนะครับใช้ในการอัดคลิปนะครับจำนวนการสอนหนึ่งคาบนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้ท่านคณะกรรมการได้ดูถึงรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ นี่คือบรรยากาศการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องเวตาลนะครับก็ไล่ไล่เรียงมาตั้งแต่นะครับเป็นการทบทวนความรู้ประสบการณ์เดิมของนักเรียนนะครับที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเวตาลนะครับโดยคาบนะครับที่นำมาเนี่ยนะครับจะเป็นคาบสุดท้ายของการเรียนเรื่องเวตาลก็คือเป็นการวิเคราะห์คุณค่าและก็วิเคราะห์ข้อคิดของนิทานเวตาลนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นิทานเรื่องเวตาลนะครับโดยจะมีแรงบันดาลใจทั้งหมดเนี่ยนะครับสามประเด็นใหญ่ๆนะครับประเด็นแรกก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากประเด็นท้าทายที่ได้ทำข้อตกลงกับผู้อำนวยการโรงเรียนและได้นำเอาประเด็นท้าทายนั้นนะครับไป ทดลองแก้ไขปัญหาจริง เมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ จึงนำมาสู่ส่วนที่สองนะครับ ก็คือนำเอาผลลัพธ์นั้นนะครับ มาขยายเข้ากับการจัดการเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆ คือในประเด็นท้าทายเนี่ยคุณครูทำเรื่องในตะเลงพ่ายนะครับ ส่วนการนำผลมาขยายเนี่ยนะครับ คุณครูเลือกใช้นิทานเวตาลนะครับ และก็สุดท้ายเลยนะครับ เมื่อได้ที่มานะครับ ก็นำมาออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องนิทานเวตาลทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องนิทานเวตาลของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ